คุณผู้ชมคะตัวเลขคร่าวๆที่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับคนไร้รัฐในไทยน่าจะประมาณ1 ล้านคนนะคะถ้าเด็กๆที่โชคดีก็จะได้รับการรับรองสถานะทางกฎหมายหมายถึงโอกาสทางการศึกษาที่จะตามมาแต่จำนวนหนึ่งก็ยังขาดโอกาสทางการศึกษาและขาดสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการดูแลขั้นพื้นฐานต่างๆนะคะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงมีความเสี่ยงอย่างมากนะคะที่อาจจะถูกชักจูงเข้าสู่อาชีพขายบริการหรือว่าอาชีพหมายค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกุลณอยุธยาค่ะ
เขาตัดสินใจที่จะมาทำงานอย่างนี้เพราะว่าเขา
3 ปีแล้วที่หญิงสาวไร้สัญชาติ2 คนนี้ตัดสินใจก้าวออกจากบ้านบนดอยในจังหวัดเชียงรายลงมาเสี่ยงชีวิตทำงานร้านคาราโอเกะในตัวอำเภอ
ตังค์เลี้ยง รายได้ได้ ตอนเราเรียน
แม้จะรู้ว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงต่อการถูกดึงเข้าไปในวังวนการขายบริการล่อแหลมต่อการกระทำผิดกฎหมาย แต่เมื่อเทียบกับรายได้จากค่าทิปของลูกค้าในแต่ละวัน
แล้วแต่
อาชีพนี้ก็เป็นหนทางที่พวกเธอรวมถึงหญิงสาวไร้สัญชาติอีกจำนวนมาก
บางทีก็มีประมาณ 7 นี่เนาะเข้มงวดมากเลยค่ะ ขนาดหนู
จำต้องเลือกเดินเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและสมาชิกในครอบครัว
ทำไมเหรอคะมันไม่มีค่ะ
รายได้มันไม่ค่อยดีอะค่ะก็ได้น้อยก็ต้องเลี้ยงทางครอบครัวมันก็เยอะอยู่อะค่ะ
รายได้ได้วันละสักเท่าไหร่คะถ้าทำงาน
หมายถึงร้านอาหารเหรอคะ
ที่บ้านนะคะถ้าทำ
ก็อย่างต่ำก็100เหมือนกันเนี่ยค่ะแต่ว่ามันจะลำบากกว่าอย่างนี้เนาะเพราะมันแดดมันร้อนอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือว่าในเมืองมันก็วันละ100ก็คือว่าอย่างทิปอะไรก็ได้ต่างหากไงคะ
ค่ะ
มัน
วันวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าอยู่ร้านคาราโอเกะรายได้จะสักประมาณเท่าไหร่คะ
ต่อเดือนเหรอคะหรือว่าค่าแรง
ต่อวันนี้
วันละ100ค่ะ
วันละ100แล้วก็ได้ค่าทิปอะไรอีกค่ะ
มากที่สุดเคยได้สักเท่าไหร่คะ
พันกว่าก็มีค่ะบางทีแขกเนาะบางทีแกมาก็บางทีก็ดูถูกก็มีค่ะมันแล้วแต่อย่างเงี้ย
แล้วแต่แขก
ดูถูกยังไงคะ
แบบลวนลามเราอะไรบ้างก็มี
ดูถูก ใช่
แขกที่แบบคุยดีก็มีแขกที่แบบคุยไม่ค่อยดีก็มีค่ะ
อย่างเราไม่มีบัตรไปไหนมาไหนมันก็ลำบากเนาะ
ก็ลำบากค่ะ
ค่ะ
ก็ต้อง เสี่ยงอะค่ะ
อย่างมาทำงานอย่างนี้มี เสี่ยงแบบจะโดนจับโดนอะไรอย่างนี้ไหมไม่มีบัตร
มีค่ะอย่างว่า
เสี่ยง
กองปราบเนาะ
ถ้าเกิดว่ากองปราบเขาจะมาตรวจอะไรเงี้ยเราต้อง
หนีตลอดค่ะ
ระวัง
อย่างถ้าเราไม่หนีถ้าโดนก็คือว่าทางเราก็เสียไงคะกับเจ้าของร้านก็เสียอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
เคยโดน
หนูเคยโดนไหมไม่เคยค่ะแต่ว่าเพื่อน
หลบนี่เคยหลบอยู่
อย่างต่ำก็โดนเป็นหมื่นนะคะ
ก็จับปรับ 5,000 ถ้าไม่มีตังค์ให้เขาก็
ทั้งสองคนเล่าว่านับครั้งไม่ถ้วนที่พยายามดิ้นรนเดินเรื่องติดต่อกับหน่วยงาน
ปล่อย ว่า ยังไม่มี
เราเองก็ต้อง
ราชการเพื่อขอพิสูจน์สถานะของตัวเองซึ่งเกิดบนแผ่นดินไทยแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ออกเงินด้วยเรา คือแบบเจ้าของร้านอาครูมาวันหนึ่งก็
หากได้สัญชาติทั้งสองคนยืนยันว่าเธอจะหันหลังให้อาชีพนี้ทันที
อยากทำงานแบบคล้ายๆว่าถ้าเราไปอยู่โรงงานคล้ายๆว่าเราตั้งฐานหลักฐานได้แล้วไง ตั้งฐานตั้งครอบครัวอะไรได้ไงค่ะ อย่างเราทุกวันนี้ก็คือได้วันละร้อยได้ทิปอะไรมันก็ใช่แต่ว่าเราใช้กินไปวันๆเนี่ยค่ะ อย่างถ้าเราไปอยู่โรงงานอย่างได้กินรายเดือนนี่มันก็มีเงินเก็บไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วชีวิตของเด็กไร้สัญชาติหากออกจากระบบการศึกษา ถ้าดีหน่อยก็อาจจะรับจ้างทำไร่ทำสวนอยู่กับบ้านมีรายได้วันละ100 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าแย่หน่อยก็อาจจะถูกหลอกให้ไปขายบริการ แต่ว่ามีเด็กๆกลุ่มหนึ่งค่ะที่พวกเขาได้รับโอกาสดีๆในการฝึกอาชีพ และได้เข้ามาทำงานตามโรงแรมต่างๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นการยกระดับชีวิตของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นแล้ว พวกเขายังสามารถเก็บเงินและส่งเสียไปให้กับครอบครัวที่อยู่ทางบ้านได้อีกด้วยค่ะ สถานะของเด็กสาวกลุ่มนี้ไม่แตกต่างจากเด็กสาวร้านคาราโอเกะทั้งสองคน แต่โชคดีที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าโครงการฝึกอาชีพเด็กไร้สัญชาติขององค์การแพลนอินเตอร์เนชั่นแนลจนได้เข้ามาทดลองงานที่โรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ยากค่ะ เพราะว่าเราไม่มีสัญชาติใช่ไหมคะ ไปสมัครงานที่ไหนเขาว่าไม่มีสัญชาติเขาไม่เอานี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าว่าไปนี่ก็คือได้แต่งานที่มันไม่ดีค่ะ เป็นพวกงานคาราโอเกะหรือว่าพวกเด็กเสิร์ฟพวกนี้ค่ะ เพราะว่า ส่วนนี้คือพวกหนูก็ไม่ชอบก็เลย ได้แต่อยู่ที่นี่ก็ดีค่ะ ได้เข้ามาทำงานนี่มันถือว่าดี
คนที่มีสัญชาตินี่นะคะ ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเรานี่จะถูกหลอกไปทำงาน เพราะว่าเขาไม่มีสัญชาติใช่ไหมเขาก็อยากมีรายได้ แต่เขาไม่มีรายได้ พอเขาได้ยินเขาว่าที่นี่นะมีอาชีพไปทานเขาสนใจนะคะ เขาสนใจแล้วก็เขาจะเชื่อคนง่ายแล้วจากนั้นก็ถูกคนหลอกไปขาย
ทักษะด้านต่างๆที่ได้รับการฝึกสำหรับการให้บริการลูกค้าในโรงแรม ก็ทำให้ชีวิตที่เสมือนอยู่ในมุมมืดของเด็กสาวไร้สัญชาติ กลับดูสว่างไสวขึ้นทันตา
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนี่คือเด็กส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไม่เป็นเด็กที่ยากจน แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกนอกพื้นที่ได้ เขาก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการหางานทำหรือว่าการเข้าถึงสิทธิต่างๆ ในเรื่องของสิทธิบริการ แล้วก็สิทธิ การศึกษา อันนี้คือเป็นสิ่งเบื้องต้นที่สำคัญที่สุด อันนี้พอทางองค์การแพนได้เข้ามาจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่า ถ้าเขาไม่มีโอกาสตัวเลือกตรงนั้นอาชีพน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา
การสำรวจข้อมูลขององค์การแพลนอินเตอร์เนชั่นแนลพบจำนวนเด็กไร้สัญชาติเฉพาะในจังหวัดเชียงรายมีมากถึง 50,000 คน เมื่อเทียบกับจำนวนของเด็กที่ได้รับการฝึกอาชีพกลุ่มนี้แล้วก็ไม่ถึง 1% เด็กไร้สัญชาติทั้งหมดในพื้นที่ การจะแก้ปัญหาและลดความเสี่ยงอีกหลายด้านที่จะเกิดตามมาจากการไร้สถานะตามกฎหมายจึงไม่สามารถพึ่งพาโครงการจากหน่วยงานเหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่ควรเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะเร่งรัดแก้ปัญหาสถานะและสิทธิของบุคคลรวมถึงกฎหมายระเบียบต่างๆให้ผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จึงจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้เห็นผลเป็นรูปธรรมวรลักษณ์ อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน